บิ๊กตู่ ชู 2 นิ้ว โดน อาจารย์ มธ.ซัดวุฒิภาวะ สภาพประเทศแบบนี้ ผู้นำชาติอื่นไม่ทำ นายกรัฐมนตรีชู 2 นิ้วหัวเราะกับนักข่าว โดนดราม่าชาวเน็ตจวกมีอะไรให้ขำ ด้านอาจารย์ธรรมศาสตร์ซัด ผู้นำประเทศอื่นไม่ทำแบบนี้ วันที่ 26 มิถุนายน 2564 รองศาสตราจารย์ ดร.ประจักษ์ ก้องกีรติ รองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีหลังจากชู 2 นิ้วและหัวเราะ นักข่าวไปพร้อมกับนายอนุทิน ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หลังแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด-19 รองศาสตราจารย์ ดร.ประจักษ์กล่าวว่าในสภาวะวิกฤต ที่มีคนในประเทศติดเชื้อวันละ 3-4 พันคน คนเสียชีวิตวันละ 20-40 คน ผู้คนล้มตายตกงานฆ่าตัวตายมากมาย รวมถึงนักเรียนนักศึกษาที่ลำบาก อีกทั้งคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ผู้นำประเทศจะไม่มีทางแสดงออกเช่นนี้เลย และไม่เคยเห็นผู้นำประเทศ ใดพูดเล่นเช่นนี้ ทางด้านนาย ธนวัฒน์ วงศ์ชัย หรือบอล นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เช่นกัน การที่บอกชู 2 นิ้วคือวิก การฉีดวัคซีนและชัยชนะ ทำให้ประชาชนทั้งประเทศงงว่าชนะอะไร เพราะ ยอดติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจก็พัง นอกจากนี้แล้วชาวทวิตเตอร์อีกหลายคนได้ออกมาจวกประเด็น นี้ว่าไม่เหมาะสมเพราะไม่มีอะไรให้ขำเลย นายก ตอบนักข่าวเมื่อวานเล่นมุกเฮฮาชู 2 นิ้ว ไม่รู้กาลเทศะหรอ คนเครียดทั้งประเทศ ดูเหมือนท่านจะชิลๆสบายบนความเดือดร้อนของประชาชนชาวไทย